สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Story นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะพาไปลุยด่าน Challenge สัปดาห์ที่ 2 นะครับ ก็สำหรับ Challenge สัปดาห์ที่ 2 นี่นะ มันก็จะหมดเวลา 24 กันยานะครับ แล้วเดี๋ยวมันน่าจะวนมาใหม่นะครับ ก็ตรงนี้จะมีด้วยกัน 7 tier นะครับ ก็แต่ละ tier เนี่ย ถ้าเราผ่านได้ระดับ S นะครับ เราก็จะได้เพชร 200 นะ เฉพาะการผ่านครั้งแรกนะครับ ก็สำหรับด่านแรกนี่นะครับ แนะนำพลังงาน 14,000 นะครับ ศัตรู 42 ตัวนะครับ ด่านจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มาเส้นทางเดียวแล้วก็ไปเป้าเดียวนะครับ ด่านนี้ต้องระวังตัวที่มันแอบยิงอยู่ไกลๆนะครับ พวกตัวยิงเราเนี่ยต้องแอบดีๆนะ บางทีโดนยิงเก็บมาไม่รู้ตัวเลยนะครับ โอเค ไป พร้อมลุย ลักษณะด่านนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ Digital Space นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกมันไม่ต้องใช้คอร์สนะครับ ด่านนี้
スザク、私を好きになりなさい。
Yes, Your Highness.
出るからには皇族の名に恥じないように。
โอเคนะครับเนี่ยคอร์สมันจะเป็น Infinity อยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วก็วางตัวได้ 7 ตัวนะครับ ก็คือวางยัดไปเลยนะ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ เจ้าส้มแทบจะไม่ได้ใช้นะครับ โอเค เราลุยเลยละกันนะครับ
我らが活路を開くぞ。
ผมวางแบบนี้นะ
道を開けろ。前へ出る。
ซ้อนด้วยแคเรนนะครับ
私の攻撃
แล้วก็เอาวิเลตต้านะครับ
止められるか。
มายิงตรงนี้
このビレッタがお相手つかます。
เสร็จปุ๊บตัวฮิลนะครับ
ブリタニアの力を見せてやる。
1ตัวนะครับ ตรงนี้ก่อนเลย
操縦できるかしら。
นะแล้วก็ ตัวซูซาคุนะครับ ผมจะเอาซ้อนไว้ข้างหลังนะครับ ซ้อนไว้หลังแคเรนอีกทีหนึ่งเผื่อมันหลุดนะ
行きます。
ตามด้วย เดี๋ยวเอาตัวฮิวลงก่อนก็ได้อีกทีหนึ่ง
ここは任せて。
เราจะใช้ฮิว2ตัวฮิวไขว้ตัดกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวศัตรูมันจะมาแบบแพรใหญ่นะ ปิดท้ายด้วย
退屈
ตัวยิงอีกตัวหนึ่งนะครับ
この程度、
ใช้หุ่นก็อสเซเตอร์ดาวตันเหมือนกันนะ
私には効かないぞ。
勝つのは私だ。
ทีนี้ wave แรกเนี่ยจะยังไม่มีอะไรนะครับ
やるではない。
ก็ยิงเก็บไปเรื่อยๆธรรมดาก็ได้ พอศัตรูมาเยอะๆทีหนึ่งนะครับ อย่างเงี้ย หลายตัวปุ๊บเราก็ซัดด้วยวิเลตต้านะครับ
残念だがこの時点で貴様の負けだ。
ตัวนี้จะยิงได้หลายเป้านะครับ
邪魔だ。消えてもらおう。
おう、
มันจะช่วยเราได้เยอะนะครับ
やるではない。
ที่เหลือเราก็เก็บเกรดไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบ ulti นะครับ
頑張ろう。
敵ながらやるではない。
วิเลตต้าจะได้เก็บเกรดนะครับ
ここは私に。
道を開けろ。
私の攻撃
ブリタニアの力を見せ。
援護します。
Wave ที่2มาแล้วนะครับ wave นี้จะมีพวกตัวที่มันเป็นตัวปืนแล้วยิงมานะครับ แบบนี้ ซึ่งมันจะแสบนะถ้าตัวที่อยู่ข้างหน้าไม่ถึกพอนะครับหรือว่าเผลอเอาพวกตัวปืนมายืนข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสถูกเก็บสูงนะครับ
勝つのは私だ。
คือมันจะแอบยิงตัวไหนก็ไม่รู้
ありがとう。
เผลอๆปุ๊บคือตายเลยนะ โอเคนะครับ เราก็ลุยไปแบบนี้เลย
ここは私に任せて。
พอศัตรูมาเยอะๆนะครับก็ไม่ต้องแบก damage นะ
を見くびるな。
วิเลตต้าเคลียร์ไปเลยนะครับแบบนี้นะ เน้นๆ
やりましたね。さすがです。
จะได้ฮิวทันนะครับ
少し頑張ろう。
โหนี่ขนาดเม่อๆแป๊บเดียวนี้หายไปครึ่งหลอดนะวิเลตต้าโดนได้ไงยังไม่รู้เลยเนี่ย มันยิงข้ามมานะ
やりましたね。どれだけ敵がいようと私は負けない。
โอเคนะครับพอเริ่มบางๆอย่างนี้เราก็ปล่อยได้นะ ทีนี้เกตวิเลตต้าก็มาแล้วนะครับ
私の攻撃止められるか。
ブリタニアの力を見せてやる。
อ่ะต่อไปจะเป็นเวฟ3นะครับ มาแล้วตัวหอกนะมาก่อนเลย เรียกมันว่าไอ้หอก
あと少し。
<laughs> ตามมาด้วยไอโล่นะ แล้วก็มีตัวปืนนิดนึงนะครับ ไอ้ปืนนี่แหละที่แสบนะเก็บมันได้รีบเก็บก่อนนะ
やるじゃないか。
เช็คจำนวนนิดนึงพอมาเยอะๆนี่กวาดเลยนะครับ
このビレッタを見くびるな。
ปึ๊บไป
いいぞ。
เรียบร้อยไปแล้วนะครับ วิเลตต้ารับเคลียร์ รีบเก็บรีบลดจำนวนนะครับเพราะเนี่ยมันมาซ้อนกัน 4-5 ตัวนะครับ บางทีเราดูไม่ทันมันจะตายนะ
どれだけ敵がいようと私は負けない。
โอ้โหวิเลตต้าเลือดลดฮวบไปเลยเมื่อกี้
勝つのは私だ。
เคลียร์นะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ
やるな。僕も続く。
เกือบจบไปแล้วดิ <laughs> เกือบเสียพลังงาน5แล้วนะครับอันนี้ก็ เอาช่างมันไหนๆก็ไหนๆแล้วเล่นให้จบไปเลย นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการผ่าน
おめでとう。勝利だね。
challenge ที่1นะครับ ตรงนี้ก็จะได้3ดาวนะครับ
オールハイルブリタニア。
ค่าหมด42ตัวนะ ก็เราก็จะได้เพชรนะครับแล้วก็พอผ่านตรงนี้ก็จะมีคูปองด้วยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ